มาหอแล้วโอ้โห
อุ้ย
ห้องหกร้อย
ห้องขึ้นไงแท้
ตื่นเบิดโอ้
หกร้อยวะนี่
ย หกร้อยทุกคนมาดูห้องนี้ในราคาหกร้อยบาทอยู่ที่สปป.ลาวนะคะเมืองสะหวันนะเขต
ปาด อุ้ยทุกคนใครว่าห้องนี้ราคาไม่แพงบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์หน่อยค่ะ เมนบอลล่ะเนาะ
เออบอกเพิ่นเลยขออยู่สองขึ้นมา
อยู่สองคืนนะเอ่ยเดี๋ยวไปจ่ายไหม ป๊อ
อุ้ยห้องแบบอลังการมาก
คือตกใจห้องแล้วก็ตกใจราคาอีกรอบนึงค่ะทุกคนห้องกว้างมาก
ทุกคน แล้วดูนี่เห็นไหม
ป้า
โอ้โหสุดยอด
เตียงก็กว้างมีระเบียงให้พร้อม
เดี๋ยวไปดูระเบียงหน่อย
มีระเบียงเขาจะมีลานจอดรถด้วยนะคะเนี่ยขับรถมาก็จอดรถได้นะคะมีระเบียงให้ด้วย
อุ้ย ระเบียงกว้างด้วยนะ
ใช่
อุ้ยทุกคนคอมเมนต์หน่อยใครว่าไม่แพงบ้างบวกหนึ่งมาหน่อย
ทักทายพี่น้องสปป.ลาวสบายดีเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่เมืองใดแขวงใดก็คอมเมนต์กันมาได้เด้อ
อ่า นี่ครับที่พักอยู่ที่เมืองสะหวันนะเขตสปป.ลาว
นี่ แมน
อุ้ยราคานี่ดาวเธอไปหามายังไงเนี่ย
เข้าหาในตอกตอก
ตอกตอกเราไปเห็นบ่
แมน เราไปเห็น
อุ้ย
อู้กวางแห้งค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพาดูหน่อยมีอะไรบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นโซฟานะคะนี่
เดี๋ยวดูมุมนั่งเล่นนะครับ
นอนกระไดนั่งกระไดนะคะนอนกระไดนั่งกระไดกวางแห้งค่ะนี่ มีสุดคุ้มไหมพ่อมลุงตรงนี้พัสมีอ่างบ่
นี่ อุ้ยหกร้อยเหรอสี่แสนกีบ
หกร้อย สี่แสนกีบค่ะทุกคนประมาณหกร้อยบาทนะที่นอนหนุ่มวะ เฮ้ย
โอ้ย
ที่นอนกระนุ่ม
เปิดไฟละเฮ้ยเปิดแอร์ก่อน
นี่ยังไม่หมดนะคะ
เฮ้ยชอบมุมนี้อ่ะ
เฮ้ยมุมใดนี่
นี่
คือแบบมาทำอาหารทำกับข้าวได้มีไมโครเวฟให้ด้วย ป้า
ปาด
มีซ่อนมีหยังให้พร้อมอยู่แบบเป็นเดือนมามีอ่างล้างจานด้วยนะคะทุกคนค่ะตรงนี้มุมทำกับข้าวได้นะคะแล้วบเบิร์
อยู่เด็กเป็นเดือน นี่
ตู้เย็นบักไงนึง
เดี๋ยวให้ดู
อ๋อตู้เย็นแบบ
ปาด
แบบ บักไงเลยจ้าทุกคนค่ะ
อุ้ยห้องนี้หกร้อย
พี่ ห้องนี้หกร้อยบาทสี่แสนกีบซื้อกับข้าวกับน้ำก็มานั่งกินมองนี้ได้เด้อจ้าหรือว่ายายให้กับข้าวก็ซื้อมาเห็ดได้
เดี๋ยวผมแพนให้ดูรอบๆห้องนะทุกคนนะนี่ตรงนี้เป็นโซนห้องครัว
ใช่
ตรงนี้เป็นนั่งเล่นตรงนี้เป็นอะไรนะที่นอน
นี่กระจกไหมพ่อ
ส่วน <laughs> เฮ้ยดาวเดี๋ยวยังไม่ดูห้องน้ำเลย
ถ้ามาแห้ง เออไปเบิ่งห้องน้ำค่ะมาดูห้องน้ำเผื่อพี่ลุงหิวข้าว
ไปดูห้องน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยว่าห้องน้ำอันนี้กว้างแห้งค่ะทุกคนห้องน้ำสะอาดมาก
ปาด นี่คือ ห้องน้ำที่พักที่สปป.ลาวนะคืนละหกร้อย
ใช่แล้วก็สะอาดมากให้ดู
เฮ้ยอันนี้บอกตรงนะผมผมไม่ได้จองมานะ
คือถูกใจห้องนี้มากเต็มสิบให้สิบเลย เต็มร้อยให้ร้อยเลยล่ะความสะอาดแล้วก็ความกว้างของห้องใช่
อยู่ อยู่ในเมืองสะหวันนะเขตเลย ปาดทุกคน
อุ้ย มาแห้ง
อุ้ยราคาดีมาก
ป๊าโคตรกว้างนึกว่าหลักพันค่ะไม่ใช่ค่ะหลักร้อยค่ะ
<laughs> หกร้อยบาท
หกร้อยบาท
สี่แสนกีบประมาณสี่แสนกีบหกร้อยบาท
ใช่ อุ้ยบางทีนอนเพิ่งกระนุ่ม
เออ นี่ ดาวไปเจอห้องนี้ในอะไรนะต๊อกต๊อกแล้วก็ลองตามมาดูแล้วก็หาในเว็บจองไม่มีด้วยนะก็เลยแบบมาหาข้างหน้าเลย
ค่ะ ใครมาเที่ยวเมืองลาวสะหวันนะเขตลองมาพักที่นี่ได้นะคะทองการแมนชั่นค่ะทุกคนค่ะเราขับรถมาจากมุกดาหารแล้วก็ข้ามมาเที่ยวเมืองสะหวันนะเขตนะคะทุกคน
อ่า อ่านี่ครับข้ามโขงมาแล้วก็ที่พักอยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำโขงด้วยนะ
ใช่ให้ดูความกว้าง
นี่โอ้โห
กว้างแห้ง
เอาหมักหม่องคั่วหมักเลยดาว
อ๋อ มีการต้มน้ำร้อนในความอุปกรณ์ทำครัวก็จะมีการต้มน้ำร้อน
โอ้ย เฮ้ยเอาเดี๋ยวน้ำเอาเอาน้ำใส่ใส่เย็นด้วย
ไมโครเวฟซื้อของซื้อกับข้าวมากระแช่เย็นได้เด้อจ้ะเขามีตู้เย็นให้จ้ะ
โอ้ยใหญ่แห้ง ทุกคนว่าถูกไหมใครว่าถูกกดบวกหนึ่งมาหน่อย
ป้าซ่อนถ้วยเพิ่งกับมีให้
เฮ้ยสั่นเข้าไปสื่อของมากินด้วยกันนะ
ซื้อของมากินได้เลยในนี่สบาย
เออ
สองมือเท่ากับอยู่เป็นเดือน
ทุกคนใครว่าห้องนี้ราคาไม่แพงบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์หน่อยค่ะใช่
เออ
ดูคลิปจากจังหวัดไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะทุกคนค่ะหรือว่าใครอยากมาก็กดสองมาใครว่าราคาถูกกดหนึ่งมาค่ะทุกคนค่ะ
อ่า โอเคเดี๋ยวเราจะเอาของขึ้นมาเก็บก่อน
แมน
เออ
แต่ว่ามาแพงแล้วของ
<laughs>
ถูกใจมากเลยค่ะทุกคนค่ะ
ราคาดีมาก
ราคาดีมาก